สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากวิมานไม้ค่ะ วันนี้พาบอนสีตัวใหม่มาโชว์นะคะ เป็นบอนสีชนิดที่ สามสิบสี่ ของวิมานไม้นะคะ อันนี้ โอ้ เดี๋ยวไม่รู้ว่าแสงมันได้ไหม เหมือนมัน กล้องมันโฟกัสแต่แป๊บนึงนะคะ ขอเปลี่ยนมุม แป๊บนึง ได้แล้ว ย้ายมุมแล้ว ใช้ผนังเป็นฉากนะคะ ไม่งั้นกล้องมันก็จะโฟกัส เดี๋ยวชัด เดี๋ยวไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิว บอนสีตัวใหม่ของวิมานไม้ค่ะ เป็นชนิดที่ สามสิบสี่ แล้วนะคะ ชนิดที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ แล้วนะ จะมีตัวล่าสุดเป็น บอนสีผีเสื้อสมุทร บอนสีปาเต๊ะ บอนสี อีเหนาบุษบา อีเหนาบุษบานี่ยังไม่งอกนะคะ แล้วก็มีทับทิมแดงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชนิดที่ สามสิบสี่ นะคะ ไก่ ตัวงามนะคะ บอนสีตัวนี้จะเป็นตระกูลไก่นะคะ ถือว่าเป็นไก่ตัวแรกของวิมานไม้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าไก่ตัวงามค่ะ ดูลวดลายของเขาสวยมาก นะคะ ตัวนี้ยังเป็นต้นลูกอยู่นะคะ พอดีน้องเขาแยกออกมาจากต้นแม่นะคะ จะเริ่มกัดสี กัดสีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เต็มที่นะคะ ยังมีความเป็นพื้นเขียวอยู่ ถ้าเขากัดสีเต็มที่พื้นใบเขาจะออกเป็นเหมือนกับชมพูน้ำตาลน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู มีทั้งหมดทั้ง กี่ใบนี่ สาม สี่ ห้า ห้าใบนะคะ ใบอ่อนสุดจะเป็นใบนี้ สองใบสุดท้ายนี่นะคะ ออกมาใหม่ๆจะเป็นพื้นเขียวค่ะ พื้นเขียว แล้วก็จะมีตรงกลางที่ มีสีน้อยนึงนะคะ สีชมพูจางๆ ชมพูหม่นๆนะคะ ออก แกมส้มหน่อยไม่รู้เขาเรียกอะไรดี ชมพูน้ำตาลนะคะ เหมือนกับ เหมือนกับลิปสติกสีนูดอะไรประมาณนั้นนะ นูดน้ำตาล แต่พอใบเขาเริ่มแก่ขึ้นเขาจะมีลายนะคะ ลวดลาย แล้วก็สีก็จะเริ่มกัดเต็ม ดูก้านใบเขา ตัวนี้ต้นลูกนะคะ แข็งแรงมากน้องเขาเพิ่งแยกได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาไว้ในวิมานไม้ ก็จะหล่อกระถางด้วยน้ำนะคะ เวลารดน้ำนะคะ ช่วงนี้ใบเขาจะช้ำง่าย ถ้าเราใช้สายยางหรือว่า ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ บอนจะเริ่มพักตัวนะคะ มันจะลงหัวนะ แล้วก็ต้องให้น้ำมันสม่ำเสมอนะคะ ให้น้ำเขาเยอะที่สุด เพราะว่าอากาศแห้งๆ เขาจะทิ้งใบนะคะ ก็จะหล่อน้ำไว้ พอดีหาถาดไม่ได้ ถาดรองกระถางก็แพงนะคะ ก็เลยไปซื้อ แก้วถาดพลาสติกนะคะ เจ็ดสิบห้าบาท ห้าสิบใบนะ ตามร้านพวก ขาย พวกร้าน อุปกรณ์การแพ็ค อุปกรณ์กาแฟ อุปกรณ์การทำขนมอะไรนะคะ มีหมดนะคะ เราก็จะเอามาใส่เป็นตัวนี้นะคะ รองก้นกระถางหล่อน้ำไว้นะคะ กระถางตัวนี้มันเป็นแปดนิ้วมันก็เลยจะล้นนิดนึง แต่ถ้าเป็นกระถางหกนิ้วจะพอดีนะคะ เวลารดน้ำอย่าให้โดนใบมันนะคะ ใช้ตัวนี้ นะคะ พี่บัวก็จะใช้วิธีการรดน้ำแบบนี้ เวลารดนะคะ นะคะ เพื่อป้องป้องกันไม่ให้ใบมัน ช้ำน้ำนะคะ ถ้าแบบน้ำโดนใบแรงมาก ถ้าเราใช้บัวรดน้ำหรือว่าสายยางนะคะ ใบมันจะช้ำแล้วก็ เสียหายนะคะ มันไม่สวยนะพูดง่ายๆ ถ้าเราเก็บไว้ขายนี่มันก็เสียราคาเนาะ โอเค วันนี้ก็เอาบอนสีไก่ตัวงามมาอวดเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอดูนะว่าวิมานไม้จะมีบอนสีกี่ชนิด แล้วก็แต่ละชนิดจะสวยงามแตกต่างกันยังไงนะคะ จะทยอยอวดนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวยมาก บ๊ายบาย